สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ ห่างหายกันไป นานนะครับ เนื่องจากติดงานนะครับหลายอย่าง ก็เลยพามาที่บ่อเลี้ยงปูนานะครับ นี่นะครับเป็นบ่อดินกึ่งปูนนะครับ ที่ผม เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะปล่อยน้ำออกนะครับ วันนี้นะครับ ล้างบ่อแล้วก็ปล่อยน้ำเก็บพวกผักออกนะครับ แล้วก็บรรดาปูนะครับเขาก็จะอยู่กันอย่างนี้ครับ ลูกเล็กก็มีนะครับ ออกลูกออกหลานอยู่ในนี้นะครับ บางทีก็หลุดเนี่ยนะครับ นี่นะครับ บ่อแบบนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับ เราไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะครับ เขาก็อยู่ ในดินแล้วก็มีที่หลบเห็นไหมครับ เข้าไปในรูกระเบื้องนะครับ มีรูหลบนะ มีดินมีอะไรให้กินมีพืชไม้เนี่ยนะครับ เป็นอาหารของเขานะครับ ผักพืชน้ำ นะครับ ดิน นะครับ ก็ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาจับปูนะครับนี่นะครับกะละมัง ผมจะย้ายบ่อนะครับบ่อดินกึ่งปูนนี้นะครับ จะเอาลงไปไว้นะครับ ก็จะเอาลงไป ปล่อยนะครับในบ่อ บ่อดินนะครับบ่อดินที่เราจำลองขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ที่เราปลูกข้าว นะครับ ปลูกอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็จะเอาไปปล่อยลงนะครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ดังนั้นถ้าเราเขาอยู่ในลักษณะบ่อแบบนี้นะครับ มันก็จะ มันก็อยู่ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในธรรมชาติจะดีกว่าเยอะนะครับ นะครับ จะดีกว่าเยอะนะครับ การเจริญเติบโตก็ดีกว่าแบบนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะทำการย้ายบ่อนะครับ นี่นะครับ บางตัวก็ท้องนะครับ นี่ ไข่เห็นไหมครับนี่ท้อง อันนี้พร้อมจะทำคลอดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ลูก ซูมอ่ะซูมสิ นี่ลูกดำละลูกดำละอ่ะ โอ้นี่ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยรวมกันหมดเลยนะครับ ให้เขาออกลูกนี่ก็ท้องเห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นเพื่อน เลี้ยงแบบง่ายๆนะครับบ่อแบบนี้ง่ายๆ ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะนะครับ นะครับ ถึงจะไม่ได้ให้อาหารก็ไม่เป็นไรครับ เขามีแร่ธาตุมีดินนะครับ มีพืชน้ำเขาก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ อาหารอาจจะให้บ้างนะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลานะครับท่านผู้ชม ก็จะเอาไปปล่อยรวมกันทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จับตอนกลางคืนนี่แหละนะครับ ปูไม่เครียดนะครับ ปูไม่เครียดนะเราก็ไม่ร้อน ปูไม่ร้อน คนจับก็ไม่ร้อนนะครับ จับไป เอากระเบื้องออกข้างนอก ผู้ครับ จะจับออกไปหมดเลยนะครับบ่อนี้นะครับ โอ้โหโอ้โหหนีบมือครับ วิธีจับปู นี่ออกลูกนะครับตัวเล็กๆ ขุดรูอยู่นะครับ ตามนี้ นะครับท่านผู้ชม ลูกมันนะครับ สำหรับ หลายท่านนะครับที่ โทรเข้ามานะครับถาม ถึงสารกระตุ้นปูนาผสมพันธุ์นะครับก็ ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะครับเพราะว่ามันมีสารตกค้างเยอะนะครับ มันไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่ามันส่งผลให้ปูมันตายด้วยนะครับ พักหลังนะครับหลังจากที่ใส่สารเข้าไปนะครับ ก็เลยไม่ใช้นะครับมาใช้วิธีธรรมชาตินะครับ ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้ ดูครับ โอ้ยถ้าหนีบมานี่ เยอะ ครับท่านผู้ชม มันเริ่มเทิมมากครับ ครับ อันนี้เป็นปูปูบ้านนะครับ ปูบ้านก็จะตัวเล็กๆนะครับ ปูในท้องถิ่น แถวสุรินทร์นะครับตัวจะเล็ก มีท้อง ขุดรูอยู่ครับ มานี่ วิ่งหลบหนีครับ นี่ครับ หนี อ่ะจับปูกลางคืน สามโอ้ไข่ ไม่ใช่ไข่ครับลูกมัน เต็มท้องเลยนะครับเพื่อนๆ เอาให้มันไปฟักลูกอยู่ในบ่อนะครับ อยู่ในสระเลย อยู่ในทุ่งนาบ่อดิน บ่อที่จำลองขึ้นมา หืม เอาเอาหนี ลูกมัน นี่ปูนานะครับปูนาบ้านเราก็จะตัวเล็กๆผมก็จับมาขังไว้นะครับ มันก็อยู่ด้วยกันได้ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม ชิบ เชื่อ โอ้ย จับปูนะครับ ปูนาผสมพันธุ์ครั้งเดียวนะครับสามารถที่จะเก็บ น้ำเชื้อไว้เนี่ยอันนี้ลูกเต็มท้องเหมือนกัน ตัวนี้เป็นปูนานะครับปูนาพันธุ์พื้นบ้านสุรินทร์นะครับ นี่นะครับตัวจะเล็กนะครับ ท้องแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อย ในบ่อดินโอ้เนี่ยขุดรูอยู่ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เราก็ต้อง ยังไงอ่ะ อุ้ยดึงออกมา อุ้ย กล้ามขาด โอเคครับนี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับบ่อนี้ เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยนะครับลงดิน ลงบ่อดินนะครับ ตามไปนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเอาปูนะครับมาปล่อยลงตรงนี้เลยนะครับตรงกลางบ่อนะครับ ตรงกลางบ่อเลยนะครับให้เขา <coughs> ไปไต่อยู่ในน้ำนะครับลงไปในน้ำแล้วก็ เกาะต้นข้าวนะครับอยู่เลยนะครับ นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็จะปล่อยปล่อย เดี๋ยวให้เขาออกไปเองนะครับออกจากกะละมังนะครับ นะครับลงน้ำนะครับ บางตัวก็อาจจะ ไปอยู่ตรง บนดินนะครับบนบกนะครับเพื่อขุดรูนะครับเพื่อจะวางไข่ เพื่อจะคลอดลูกนะครับ เพื่อจะทยอยขับลูกนะครับตัวเมียนะครับเขาก็จะไปขุดรูอยู่ นะครับเพื่อขับลูกออกมานะครับ ดังนั้นการขับลูกของเขาเขาจะขับในรูนะครับ เพราะว่าลูกเขาจะได้ปลอดภัยนะครับเมื่อลูกเขา โตปุ๊บเขาก็จะเริ่มออกจากรูนะครับของแม่ที่เขาอยู่นะครับเขาก็จะทยอย ทยอยเดินออกมาจากรูนะครับ หลังจากที่ตัวเมียเขาขุดรูนะครับ ดังนั้นถึงได้บอกว่าเวลาที่ ปูมันท้องมีไข่อยู่นี่ห้ามไปจับนะครับมันจะเครียดนะครับ เขาต้องการอยู่แบบสงบนะครับต้องการความปลอดภัยนะครับ นะเวลามีลูก ฟักเป็นตัวแล้วเขาก็จะต้องไปขุด รูอยู่นะครับ แล้วก็ให้มันมีความชื้นระดับหนึ่งนะครับนะครับในในรูของเขานะครับก็จะมีน้ำแฉะๆนิดนึง นะครับเมื่อลูกเขาตัวไหนที่แข็งแรงเขาก็จะเริ่มทยอยออกจาก จับปิ้งนะครับจับปิ้งแม่เขานะครับ แล้วก็จะคลานออกมาจากรูนะครับมาสู่ โลกภายนอกนะครับ นู่นนะครับพากันไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เอามาปล่อยนะครับ เหตุผลที่เอามาปล่อยเพราะว่าเหมือนที่บอกนะครับ เพราะว่า เมื่อเขามาอยู่ในบ่อลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ มันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น การเจริญเติบโตการอาศัยอยู่นะครับ อัตราการรอด มันจะดีกว่าแน่นอนนะครับ ดีกว่านะครับ ส่วน การที่เราจะ จับเขายังไงก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ มันสามารถที่จะ มันดีกว่านะครับ ดีกว่า ยิ่งจะเข้าหน้าหนาวแล้วผมก็จะ เอามาลงในบ่อลักษณะแบบนี้จะดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม วันนี้จับแค่บ่อเดียวนะครับ มาปล่อยเดี๋ยวค่อย ติดตามและทยอยจับปล่อยเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ผมจะเลี้ยงในระบบบ่อแบบนี้เลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ เพราะว่าเรา มีเวลาน้อยนะครับ มีงานประจำดังนั้น เราต้องเรียก เราต้องเลือกนะครับ รูปแบบที่เหมาะกับเราที่สุดนะครับ แล้วก็ลด อัตราการตายของปูนาให้น้อยลงที่สุดนะครับ ในน้ำมีปลา มีปูนะครับ กบห้ามมีนะครับท่านผู้ชมถ้าจะเลี้ยงปูนี่ห้ามมาปล่อยกบนะครับ เพราะว่า ปูเป็นอาหารของกบนะครับ ไม่เชื่อก็ผ่าท้องดูได้เลยนะครับ มีปูอยู่ในท้องแน่นอนนะครับ ถ้ามี เพราะว่ามันเป็นอาหารของเขานะครับดังนั้นผมก็จะ กำจัดนะครับ กบถ้าเข้ามาอยู่นี่จะจะเอาออกทันทีนะครับ จะจะล่าออก จับออกนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆครับ ลาไปก่อนแล้วกันคลิปนี้นะครับท่านผู้ชม ฝนก็น่าจะเริ่มหยุดแล้วนะครับ หลายพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้านี่ก็เป็นบรรยากาศ บ่อเลี้ยงปูนานะครับ บ่อดินนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ก็จะเห็นปูออกมากินอาหารนะครับ เนี่ยส่องไปตรงไหนก็จะเห็นนะครับ มีทั้งลูกปู สองเดือนสามเดือนนะครับ จนขนาดโตนะครับ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ดังนั้น มันก็จะ สะดวกเรานะครับ เราไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ